นี่คุณนายแมว คุณลูกค้า คุณลูกค้าติดใจมา cafe แมวบ่อยจังเลยนี่ปีนขึ้นหลังคารถ เจ้าของ cafe ไปแล้ว ฮะคุณลูกค้า คุณลูกค้าติดใจเหรอ ฮะ ใจติดใจติดใจ ไอ cafe แมวใช่ไหมฮะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าสบายใจจังเลยนะฮะ ดูคุณลูกค้า มา มาเข้ามา cafe แมวมาอีกแล้ว เมื่อเช้ามาชมสวนตอนนี้มา เล่นนั่งเล่นบนหลังคารถ ทำความสะอาดเนื้อตัว สระสวยแล้วค่ะ อ๋อ ใช่ใช่เมื่อกี้ฝนมันตก อ๋อ เขาก็เลยมาเลียเนื้อเลียตัวเนาะ โอเค คุณลูกค้าเชิญตามสบายนะคะ เชิญแต่งตัวตามสบายค่ะ